มาแล้วนะครับสองตัวเนี่ย ไก่ตัวแม่นะครับ เป็นลูกไก่ป่าที่เราได้มา จากไข่ไก่ป่านะครับ เอามา ฝากฟักนะครับฝากอุ้มนะครับ แล้วก็มาฟักกับไก่บ้านนะครับ ปรากฏว่าฟักออกมานะครับ ได้สองตัวนะครับ ไก่ตัวแม่นะครับเสียดายไม่ได้ตัวผู้นะครับ หุ่นทรงเล็กนะครับ ตัวนี้เล็กมากนะครับ จะไม่ค่อยเข้าพวกนะครับสองตัวเนี้ย ตัวเล็กมากนะครับ สองตัวนะครับได้มาสองตัว เสียดายไม่ได้ตัวผู้นะครับ หางจะตั้งๆนะครับ ก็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  ตัวไปนู่นนะครับ ก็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  จะไม่ค่อยเข้าพวกนะครับ แต่ก็ไม่ไปนะครับ แต่ไม่ค่อยเข้าพวกนะครับคือไม่ค่อยถูกกัน ไก่บ้านเห็นก็จะไล่นะครับ ของต้นไม้ครับ